สามสิบแปดมงคลชีวิต
วิทยุธรรมะสุขีแตกต่างยังไงนะครับอ่าเห็นอาจจะมีหลายที่แล้วก็หน้าตาคล้ายกัน อันดับแรกคือบอกว่าเราต้องบอกว่าของเราเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ รวมลิขสิทธิ์แท้ และจะมีความหลากหลายมากเลยนะหมวดธรรมะเนี่ย บทสวดมนต์เทศนา พวกคาถามงคลต่างๆ เพลงธรรมะ อ่านิทานชาดก พวกนิทานธรรมเพลงเพลงบรรเลงก็มีนะฮะ แล้วก็พวกดนตรีบำบัดครบเลยในเครื่องเดียว มีคู่มือการใช้งาน มีตัวกล่องแพ็กเกจสวยงามแบบนี้นะครับ เวลาที่เราไปมอบเป็นของขวัญให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็ก็ท่านก็ประทับใจเนาะ แล้วมันก็ดูดีด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่อึดนานกว่าปกตินะครับ ของเราเป็นของแท้เนี่ยผลิตพิเศษให้แบตเนี่ยนานสูงสุดถึง สิบแปด ชั่วโมง นี่ฮะ จะมีสัญลักษณ์บอกระดับแบตตรงนี้ด้วยรุ่นใหม่
สามสิบแปด
รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยตัวชาร์จจะเป็นแบบ Type C แล้วนะครับ อาจจะมีตัวสายชาร์จให้ในชุดด้วย สินค้ามีรับประกัน หนึ่ง ปี มีปัญหาเคลมเครื่องเปลี่ยนเครื่องได้เลย นี่คือข้อดีของของแท้นะครับ กดสั่งซื้อที่ก้าสินค้าได้เลยครับ วิทยุธรรมะสุขีเวลาฟังต้องใช้เน็ตต้องหาคลื่นหรือเปล่าคำตอบคือไม่ต้องนะครับ เพราะว่าธรรมะจะอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้ว เราเปิดมาเนี่ย ก็จะเล่นธรรมะทันที
ภุมมาจายัน
นี่นะครับ อ่ะ M เพื่อเปลี่ยนโหมดกลับเป็น เอฟ เอ็ม นี่เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ กด M อีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับเป็นธรรมะ
ตุเทวาชลทลา
พอเป็นธรรมะเนี่ยเราสามารถกดเลขต่างๆ
วิสเม
เพื่อเลือกบทธรรมะต่างๆได้นะครับ
ยักขคันทัพพนา
มันจะมีเล่มคู่มือตัวนี้ นี่ฮะบอก
คา
เรากด สองเก้าเก้าเดี๋ยวสักพักเขาก็จะเปลี่ยนมาเล่นบท สองเก้าเก้า นี่นะครับ เสียงชัดนะฮะไม่แตกเสียงดังเปิดเสียงนิดเดียวเองนะ
สามสิบแปดมงคลชีวิต
นี่ฮะ
หลักปฏิบัติมงคลของคนดี
รุ่นปุ่มใหญ่กดง่ายใช้ง่ายนะครับ มีเสาอากาศนะกรณีที่เราต้องการฟัง เอฟ เอ็ม อย่างที่สอนไปกด M เพื่อเปลี่ยนโหมด สามารถดึงเสา ความชัดก็อยู่ที่พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่กดสแกนนะครับ เพื่อหาคลื่นอัตโนมัติ เขาจะสแกนหาคลื่นแล้วบันทึกไว้ หนึ่ง สอง เนี่ย อันไหนรับได้เขาจะบันทึกไว้ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แล้วแต่คลื่น แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็จะบันทึกไปเรื่อยๆ ไล่ไปเลย เรียงไปเรื่อยๆนะครับ หน้าเสาอากาศ นี่ฮะ บางอันก็จะชัดเนาะ
จะคาเมต
วิทยุธรรมะสุขีสามารถชาร์จแบตได้ไหม คำตอบคือสามารถชาร์จแบตได้นะครับ นี่ฮะจะมีช่องช่องช่องชาร์จ เป็นแบบรูเล็กตรงนี้นะ เป็นแบบ Type C นะครับ ปัจจุบันอัปเดตแบบ Type C แล้ว แล้วเราจะมีตัวสายชาร์จให้ในชุดนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จ Type C ฝั่งหนึ่งเป็น Type C ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี นะครับ แบบนี้ไปให้ด้วย ชาร์จครั้งหนึ่งใช้เวลาแค่แบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ ก็จะเต็มแล้ว จะมีสัญลักษณ์ไฟสีแดงขึ้นด้านข้างนะฮะตอนชาร์จ ตอนเต็มเต็มแล้วจะเป็นสีเขียว แล้วก็ดูตรงระดับแบตตรงนี้ก็ได้ฮะ ว่าแบตใกล้หมดแล้วหรือยัง เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านข้าง ของเราออกแบบพิเศษนะครับ ผลิตพิเศษให้แบตอึดกว่าปกตินะ สมัยก่อนอาจจะใช้ใช้ได้แค่ ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยคือสามารถใช้ได้สูงสุดถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับความดังของระดับเสียงที่
มีสี่ประการคือ เป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ทำกิจการงาน และหาวิชาความรู้ที่จะนำมาซึ่งลาภผลหนึ่ง ไม่รักษาทรัพย์ของตนด้วยอุบายแห่งปัญญาหนึ่ง เลี้ยงชีวิตด้วยความประมาททรัพย์ คือทรัพย์น้อยแต่กินมากหนึ่ง และคบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พอถึงปัจฉิมยามหลังเที่ยงคืน ทรงบรรลุญาณที่สามคืออาสวัคยญาณหมายถึง ความรู้แจ้งถึงความสิ้นไปของกิเลส และอริยสัจสี่
อิติปิโสภะคะวาอะ
วิทยุธรรมะสุขี รุ่นปุ่มใหญ่ เป็นของแท้ลิขสิทธิ์นะครับ กดสั่งซื้อผ่านร้านมอที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างได้เลยครับ